Hey you สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Moca Live World กันนะ จะมาสอนให้มีเมืองเยอะๆนะคะ มีหลายคนบอกว่ามาเสียเงิน แต่วันนี้ไม่เสียเงินเลยค่ะ แต่ทุกคนต้องโหลดแอป อันนี้เอามาได้ เดี๋ยวขอลบก่อนแป๊บนึงนะคะ ให้ทุกคน พอเล่นเกม Moca Live World หน้า จะแบบ เหมือนเสียเงินแต่แปลกๆนะคะ แต่วันนี้จะไม่ต้องเสียเงินเลยนะโอเค วันนี้เราจะมาสอนการโหลดเลยนะคะ แค่เราจะไปโหลดแอปอันนั้นมาก่อน นะคะ เข้าไป Google เลย แล้วก็กดค้นหา นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหากันนะ แล้วก็ นี่ค่ะเนี่ยพิมพ์ตามเลย แล้วก็กดเข้าไปในนี้ นะคะ กดเข้าไปโหลดเลย แล้วก็ กดดาวน์โหลด ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ นี่นะคะโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็กดติดตั้งเลย ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งโหลดนะคะ ตอนนี้เรา ขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าเป็นหวัด โอ้ ขอแป๊บนึงนะคะ ต่อไปก็เข้าไปนี้ นี่มันมีให้อยู่แล้วค่ะ เกมของเขาแล้วมันมีให้อยู่แล้ว นี่นะคะกดเข้าไปเลย แล้วทุกคนก็กดดาวน์โหลดเลยนะคะ กดดาวน์โหลดเลย ถ้า เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็รออีก10 นาทีนะคะก่อนจะโหลดเสร็จนะคะ แล้วก็กดเสร็จ ก็ ถ้ามันดาวน์โหลดเสร็จ ทุกคนก็กดติดตั้ง จากนั้นก็รอนะคะ แค่นี้แหละก็ได้แล้วค่ะ มีเมืองหลายเมืองเลย นี่ค่ะทุกคน จะบอกว่า แอปนี้ค่อยอย่างดีเลย ที่นั่นไม่ต้องเสียเงินนะฟรีค่ะ แล้วก็มีการอัปเดตด้วยนะคะ มาเงินมาใช้แอปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ โอเคขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายค่ะ